คืออันนี้นะครับจังหวัดระยองเราเนี่ย เราก็ประสบปัญหาหนึ่ง การมีชื่อเสียงบางด้านที่ว่าหนึ่งเอาทุเรียนอ่อนทุเรียนด้อยคุณภาพมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคทางจังหวัดระยองนะครับก็โดยภาคราชการนะครับแล้วก็ภาคเอกชนได้ ปรึกษาหรือร่วมมือกันนะครับยกระดับการส่งเสริมความรู้ทางวิชาการเกษตร นำเทคโนโลยีสมัยใหม่โดยให้ท่านเกษตรจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆภาคส่วนร่วมมือกันครับรณรงค์ให้ชาวสวนเกษตรกรนะครับผลิตทุเรียนพันธุ์คุณภาพโดยใช้หลักวิชาการเกษตรรุ่นใหม่มาเพิ่มกระบวนการผลผลิตนะครับแล้วก็บวกกับจังหวัดระยองเนี่ยเรามีศักยภาพหลายๆด้านคือด้านธรรมชาติองค์ประกอบของดินองค์ประกอบของสภาพภูมิอากาศทำให้ผลผลิตทุเรียนของจังหวัดระยองเป็นชื่นชอบของผู้บริโภค คนที่ชื่นบริโภคทุเรียนของจังหวัดระยองจะเห็นว่า รสชาติของทุเรียนจังหวัดระยองจะหอมหวานกลิ่นขึ้นติดจมูกเป็นที่นิยมของผู้บริโภคชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนคนไต้หวันคนฮ่องกงครับ
ครับแล้วก็ขอให้นายเชิญชวน มา บริโภคทุเรียนจังหวัดระยองหน่อยครับ ในปีนี้
คือในปีนี้ของจังหวัดระยองเราเนี่ย คาดว่าผลผลิตทุเรียนจะผลผลิตออกจำหน่ายได้ช่วงประมาณปลายเดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับทั้งจังหวัดใกล้เคียงและพี่น้องต่างๆมาท่องเที่ยวจังหวัดระยองมาบริโภคผลไม้รสชาติดีโดยเฉพาะทุเรียนมังคุดเงาะรองกองต่างๆซึ่งจะท่านจะได้ผลผลิตรสชาติผลไม้ที่มีคุณภาพรสชาติอร่อยแล้วก็หิ้วกลับไปฝากเพื่อนฝูงฝากญาติพี่น้องครับ
ครับไม่เป็นทำเลทองเลยครับ ครับแล้วอายุของต้นทุเรียนก็ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็ ในภูมิปัญญาเด่นของเราก็คือ เราคิดว่าการรับสนับสนุนของธกสมีโดรน เพื่อการเกษตรเราใช้โดรนพ่นทีนี้ก็จะใบดีหน่อยครับเพราะว่าใช้โดรนพ่นนะครับลดต้นทุน ครับแล้วก็เอามาใช้ในแปลงใหญ่ของเรา หมายถึงว่าทุกคนที่จะพ่นก็ลงคิวว่าใครจะพ่นบ้างแล้วก็แล้วก็จะมีนักบินอยู่สี่ห้าคน
นายนายครับนายพอห่อปุ๊บนะครับนายใช้ไอ้ตรงเนี่ยยางยืดนะครับ มันอยู่บริเวณบริเวณขั้วนะครับ
อยู่ที่ก้าน
อ่าครับ เราก็ให้มัน balance กันพอดีครับแล้วก็
ผมขอฝั่งนี้ได้ไหม
บีบนี้ได้เลยครับนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บขอย้ายให้
ครับโอเคครับสวยครับ
นายล้มออกเลย
พร้อมนะครับ
เออ
เดี๋ยวนะครับ
ติดมือดิ
เอาร่ม
ครับเริ่มเลยครับ
ขอขออนุญาตครับ ขอใหม่ได้ไหมครับ ท่านถุงบังหน้า
ผมไม่ ครับก็ทำมือเยี่ยมหน่อยครับ
เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับนาย หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับผม ตรงนี้ถ่ายไม่ได้ร้อนเกิน
โอเคนี่ ทำทำพิธีไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่าอีกที
ยุ้ยยุ้ยยุ้ย เออนิ่มกว่าไม่เยอะครับข้างบนจะนิ่มกว่า
ถนัดไหมคะตากล้องตากล้องเอายัง
เอาเดี๋ยวรอก่อน
อ่าถ้าอย่างเงี้ยได้โอเค
ห่อยากไหมคะท่านผู้ว่า
ไม่ใช่เอาเลยไหมจะห่อเลยไหม หรือเริ่มใหม่
ถุงใหญ่ไปตรงครับผม
มองกล้องนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยววิดีโอด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวกล้องนี้ต่อนะครับ โอเคนะครับหนึ่งสองสามทางนี้ครับพี่ทางนี้
ทางนี้ครับนะ
ทางนี้ครับหัวหน้าหนึ่งสองสาม โอเคครับ
คนวิวดีไหมคะ คนวิวดีไหมคะ ร้อน
ร้อยครับ ผมว่าลงได้แล้วครับ น้ำมันหมดครับ
วิ่งวิ่งอยู่รั้วในรั้วอยู่เอาไหนข้างในอ่ะ